มันมันเป็นยังไงอ่ะทา
เย็น เย็นเย็น
เหรอ
เย็น
เซรั่มมันเย็นเหรอลูก
ใช่
อ๋อมันนุ่มหน้าดีไหมลูก
นุ่ม
อ๋อ
น้าไหนอ่ะ
โอ้ขนาดโนดียังบอกนุ่มขนาดนี้เลยเหรอลูกโอ้ยเด้งดึงด้วยเหรอลูก อ๋อ อ่ะให้ทาอีกนิดนึงอีกนิดเดียว พอค่ะเด็กให้ทานิดเดียวค่ะ อืม อืมเป็นไงคะ
เย็น
เย็น ดีไหมล่ะ
ดี
อ่ะเรียกเรียกขายจ้าขายจ้านะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีไลฟ์สดนะคะ
คุณพ่อเราถามขอพ่อดูว่ามาเย็นไหม
ไหนไหนโชว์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 ดูดิอะไรอะไรเย็นๆมันคืออะไรคะหันหน้าขวดมา
เอล่าวิชี
หันหน้าขวดมาเซรั่มเหรอคะ ไหนไหนหันหน้าขวดมามันเป็นยังไงอะ ไหนแต่ไม่เห็นยี่ห้อเลยยี่ห้ออะไรอะไม่เห็นไม่เห็นหมุนทางนี้หมุนทางนี้หมุนทางนี้ หมุนทางนี้หมุนทางนี้อะไรไหนไหนไหนไม่เห็นโลโก้ค่ะไม่เห็นโลโก้ค่ะ ตรงไหนตรงไหนโอ้ค่ะเยี่ยม mini heart ค่ะ mini heart